อนุโมทนาสาธุบุญกุศลกับหลวงพ่อวันนี้เราทำบุญที่ยิ่งใหญ่มาก นิมนต์พระเณรนิมนต์เณรลามะซึ่งกำลังเรียนหนังสืออยู่ หลวงพ่อเรียกญาติโยมนำจตุปัจจัยมา ทำบุญทำทานแล้วก็บริจาคให้กับ ลูกๆหลานๆทุกคน แล้วเพื่อให้ทุกคนนั้นได้รับผลประโยชน์ได้รับบุญกุศลและบารมีขอโยมทุกคนเพียงแต่ยกมืออนุโมทนาสาธุกับหลวงพ่อก็ได้บุญ โดยอำนาจมหาทานที่หลวงพ่อทำในวันนี้ขอโยมทุกคนจงมีส่วนร่วมแห่งบุญนี้โดยพร้อมเพรียงกันเถิด
Thank
อนุโมทนาสาธุบุญกับญาติโยมทุกคนที่ทำบุญตักบาตรให้กับพวกลามะเณรน้อย และจะได้เอาปัจจัยนี้ไปซื้อหนังสือซื้อสมุดเรียนหนังสือในพุทธโอวาท คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นพวกโยมทุกคนก็จะได้ใบบุญได้กุศลและได้บารมีธรรมเพราะว่าการที่พวกเราได้ทำทานในครั้งนี้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ทานให้กับพระภิกษุสามเณรซึ่งเป็นชาวทิเบตได้เอาปัจจัยส่วนนี้ไป ซื้อหนังสือซื้อสมุดซื้ออะไรทั้งหมด แล้วก็ญาติโยมบริษัททุกคนก็จะได้เป็นสิริมงคลกับชีวิตของตนเอง เพราะฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายการทำบุญทำทานนั้นใหญ่หลวงนัก ถ้าเรามีโอกาสได้ทำทานเราก็ต้องรีบทำทานเอาไว้เมื่อการทำทานนั้นเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง เมื่อความเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งแล้วเราก็จะได้รู้ถึงหลักของการให้ทาน ถ้าญาติโยมไหนอยากรู้อานิสงส์ของการให้ทานเชิญฟังคุณพยัพพูดต่อไปอานิสงส์ของการทำทานทำให้เกิดประโยชน์อย่างไรบ้าง
การทำทานเหมือน รดน้ำลงในต้นไม้ เหมือนจะเสีย แต่วันหนึ่งต้นพอ ลดไปลดไปสุดวันหนึ่งต้นไม้ก็งอกงามออกดอกออกผล ผลที่ได้รับก็มากกว่าสิ่งน้ำที่เราเสียไป การทำทาน คือการทำส สละได้ตัดใจได้ สิ่งที่เราทำได้ตัดใจได้มันผลทำให้ทุกข์มันอยู่ได้ไม่นาน ผลทำให้อุปสรรคต่างๆเนี่ยมันลุล่วงไปด้วยดี แทนที่มันจะมีปัญหาเราตัดใจได้เราทำได้ ก็เจริญได้ ก็ทุกอย่างก็ไปได้นะครับ ทำทานเนี่ยแต่ว่าถ้าทำทานแล้วจะทำให้เต็มที่ เพื่อให้เกิดบุญ เรียกว่าต้อง มีองค์ประกอบสามอย่าง คือหนึ่งเต็มใจที่จะทำ สองตั้งใจที่จะทำ สามทำเต็มกำลังใจที่จะทำเมื่อทำสามอย่างนี้พร้อมกันมันก็จะเกิดความซาบซึ้งความภาคภูมิใจในผลของการทำทานนั้น นี่คือก็เกิดกลายเป็นบุญขึ้น ครับนี่คือการทำทานคร่าวๆแต่ที่เหลือลึกๆไปกว่านั้นต้องอธิบายต้องให้หลวงพ่ออธิบายต่อครับ
Uh, Namo Buddhaya, Namo Dhammaya, Namo Sanghaya. We are at Wat Pa today in Bodh Gaya, and uh, Most Venerable Luangpor Jiew is with me right now. And today, all the Thai donors with Most Venerable have decided to donate the food for one thousand poor people here. And you can see the, they are sitting quietly, they are managing it nicely. I think it's a very good merit today in Bodh Gaya, and uh, we wish all the best wishes to all the donors and a lot of merits to all the donors who have donated this food, and especially to our Most Venerable who has taken this initiative to give food at this point of time. It's very hot, Venerable, right now in Bodh Gaya, but still I can see the determination that you have to work for humanity with all the Thai donors. How it makes you like, from where you get this power?
Uh, we get power from Lord Buddha. We pray to Lord Buddha every day, and so we get that power to do some good thing for all of them.
Oh, that's very good that he get all the power from the Buddha, no matter it's forty-five degrees or fifty degrees, he's going strongly for propagating Dhamma in India. Yesterday he also went to Rajgir with so much of a heat, but he was strongly <coughs> determined. And Venerable, what is your future plans?
So future plan, we want to looking to teach all of them to understand how to do good thing, how to practice, how to pray to Lord Buddha.
In the future, he's planning in this beautiful Wat Pa temple that they will bring all these people and try to teach them how to be a good human being. This is Dhamma is all about. It makes you a better human being. It makes a better society. It makes a better country, and it makes a better world.
Okay, I speak Thai now. สวัสดีญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน เรากำลังจะทำทานแล้วก็เชิญพุทธบริษัทมารับแจกทานประมาณ หนึ่งพัน กว่าคน ในในจำนวน หนึ่งพัน กว่าคนนี้ เราก็ทำเป็นแพ็คมาเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วทุกคนก็นั่งเรียบร้อยแล้วว่าจะเริ่มการดำเนินแจกทานแล้วก็จะทำให้เราทุกคนได้มีโอกาสสร้างบุญกุศลร่วมกันเมื่อเราได้สร้างบุญกุศลร่วมกันแล้วนั้นคือจุดมุ่งหมายใหญ่ใจความสำคัญที่เราทุกคนได้มาร่วมกันแจกทาน ตอนนี้ก็หลวงพ่อก็อยู่กับอโศโกภิกขุหรือว่าอุโสโกมหาอุบาสกหรือว่ากากันมาลิกทุกคนก็มาสร้างบารมีร่วมกันที่นี่ เมื่อพวกเราทุกคนได้สร้างบุญกุศลและบารมีที่นี่แล้วก็ถือว่าเราทุกคนได้สร้างคุณงามความดี สวัสดีขอโยมทุกคนโชคดี
अ, ये कह रहे हैं
छोटा भंते जी।
छोटा बंते जी जो है आप लोगों को इन्होंने बहुत मिस किया क्योंकि काफी टाइम ये थाईलैंड में थे, आ नहीं पाए कोविड में। आप लोग आए हो तो इनका मन बड़ा खुश है आप लोगों से मिलके।
I want to give the food to all of you, but you fighting then very difficult to give.
तो कहते हैं सबको खाना देना चाहते हैं, बहुत अच्छे से देना चाहते हैं, लेकिन आप लोग आपस में इतनी लड़ाई करते हैं तो मैं कैसे खाना बांटूं, ये समझ में नहीं आ रहा।
We prepare one thousand more pack for all of you.
तो कह रहे हैं एक हजार खाने के पैकेट हमने तैयार किए हैं, सभी को देने के लिए किए हैं।
And you fighting like this, how can I give to all of you?
yes, वो कहते हैं ऐसे आपस में लड़ाई ना करते हुए आराम से शांति से बैठ के ताकि सबको प्यार से दिया जा सके, ऐसे बांटना मुश्किल है। <laughs>
From